สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยติกุล วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการแยกแยะคำพูดของคน ว่าคำพูดไหนที่เป็นคำพูดตักเตือน หนุนใจ พูดเล่น หรือแนะแนวทาง เพราะบางคนนี่ไม่สังเกตนะครับ เพราะบางครั้งเอาการพูดเล่นบางคนเนี่ยเราก็มาฟังเป็นจริงเป็นจังนะ หรือบางคนก็เอาคำพูดที่ตักเตือนจริงจังบางคนก็หาว่าพูดเล่น การที่เราไม่สังเกตไม่แยกแยะนั้นไม่ได้ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการแยกแยะสังเกตคำพูดของคน เพราะว่าคำพูดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยากอบบทที่สามข้อที่สองบอกว่า เพราะเราทุกคนทำผิดพลาดไปหลายๆอย่าง ผู้ใดมิได้ผิดทางวาจา ผู้นั้นก็เป็นคนดีรอบคอบแล้ว โอ้ตรงนี้ยากอบพูดดีนะครับ ใครไม่ผิดพลาดทางวาจา คนนั้นเป็นคนดีรอบคอบ และสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วย อันนี้อาจารย์ยากอบได้สอนเรานะครับว่า ถ้าหากว่าจะควบคุมสิ่งหนึ่งเนี่ยในร่างกายนะครับ ก็คือต้องควบคุมปากให้ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่ผิดพลาดทางคำพูดเนี่ย เราก็เป็นคนดีรอบคอบและสามารถควบคุมได้ทั้งตัว และยากอบยังได้เอาตัวอย่างหนึ่งมานะครับ บอกว่าถ้าเราเนี่ยเอาบังเหียนใส่ปากม้า เพื่อมันจะเชื่อฟังเรา เราก็บังคับมันไปไหนๆได้ทั้งตัว ก็หมายความว่าม้าเนี่ยสามารถจะถูกควบคุมได้โดยบังเหียนนะครับ คือเชือกที่มัดที่ปากม้า แล้วก็ควบคุม แต่ว่าถ้าหากว่าม้าที่ไม่สามารถใส่บังเหียนได้นะครับ ก็บังคับให้เดินหรือถอยหลังหรือไปทางไหนก็ไม่ได้ พี่น้องเห็นไหมครับว่าในหนังในภาพยนตร์ของฮอลลีวูดหรือภาพยนตร์ทางตะวันตกเขามักจะเอาม้ามาแสดงด้วยเช่นกองทัพทหารม้าหรือฝึกม้านะครับให้นอนตายหรือให้ม้าวิ่งให้ม้าหยุด อันนี้ทั้งหมดอยู่ที่การฝึกทั้งนั้นเลยนะครับ มันไม่ได้เป็นโดยธรรมชาตินะ ก็หมายความว่าการฝึกเรื่องคำพูดสำคัญมาก และถ้าหากว่าลองคิดดูถ้าเราไม่ได้ระมัดระวังเนี่ย มันก็จะพลาดมากกว่านี้ เพราะบางครั้งบางคนนะครับ เราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบมันสนุกอ่ะ มันคะนองปากมันก็พลาดไปนะครับ หรือบางครั้งเราก็หมกมุ่นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง พระเยซูจึงบอกว่าสิ่งที่ออกจากปากก็ออกจากใจ แล้วก็โพล่งออกมา แต่ถ้าหากว่ามันไปกระทบผู้อื่นเนี่ย มันก็เสียความสัมพันธ์เสียบรรยากาศยังไม่พอนะครับ งานบางอย่างแทนที่จะได้ มันก็ไม่ได้ หรือความสำเร็จบางอย่างที่จะมี ไอ้เพราะปากเราเนี่ยมันเลยไม่สำเร็จนะครับ ก็จึงอยากจะบอกกับเราว่า การระมัดระวังควบคุมคำพูดจึงสำคัญมาก และตัวนี้นะครับ ผมจะสอนในมุมถึงว่าเราจะรับฟัง รับคำพูดคนอื่นอย่างไร และเราเองนะครับก็จะพูดอย่างไรนะแต่อาจารย์ยึดคำพูดหนึ่งถ้าพลาดเราก็ต้องยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษนะครับไม่ต้องไปแก้ตัวเพราะว่ามันไม่ได้แก้ไข เพราะว่าถ้าหากว่าเรายอมรับแล้วเราก็ปรับปรุงไปปรับปรุงไปนะครับดีกว่าเราไม่ปรับปรุงและผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าในโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดด้านคำพูดและมันจะต้องมีวันหนึ่งครับที่หลุดหลงเลินเล่อพลาดพลั้งและอีกคำพูดหนึ่งคือขนองปากมันกำลังสนุกอ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญจึงบอกว่าเราต้องเตือนซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็คอยหนุนใจซึ่งกันและกันเพราะว่าคำพูดนี่แหละมันจะทำให้เราเสียโอกาสพระธรรมสุภาษิตนะครับบทที่สิบสองข้อสิบแปดบอกว่ามีบางคนที่มีคำพูดพล่อยๆของเขาเหมือนดาบแทงแต่ลิ้นของปราชญ์นำการรักษามาให้อันนี้ก็โซโลมอนเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่เก่งในความคิดและการเขียนก็บอกว่าคำพูดที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับหรือที่ไม่คิดอ่ะคำพูดพล่อยๆมันเหมือนดาบไปทิ่มแทงจิตใจคนเนี่ยแต่โซโลมอนบอกว่าให้เหมือนปราชญ์ดีกว่าเพราะว่าปราชญ์เนี่ยจะคอยใช้คำพูดเขาคอยรักษาคอยเยียวยาคอยปลดปล่อยนะและสุภาษิตบทที่สิบสองข้อสิบเก้าบอกว่าริมฝีปากที่พูดจริงทนอยู่ได้เป็นนิจแต่ลิ้นของคนมุสาก็ได้เพียงประเดี๋ยวเดียวอันนี้ก็จึงเป็นอีกมุมหนึ่งบอกว่าคนเราถ้าพูดความจริงนะครับมันไม่ต้องระวังตัวมันพูดหนึ่งร้อยครั้งมันก็พูดอันเดิมนี่แหละเพราะมันเป็นความจริงแบบนี้ไงแต่ถ้าคนโกหกนะครับมันต้องระมัดระวังสูงนะครับมันจะเกรงเพราะว่าเอ๊ะเราโกหกเนาะครั้งต่อไปนี่มันจะโกหกเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือพูดอีกครั้งจะเหมือนเดิมหรือเปล่าคนจับผิดได้ก็จึงบอกว่าความจริงเนี่ยมันสามารถพูดซ้ำๆพูดบ่อยๆได้ตลอดแต่คำโกหกมันต้องโกหกเพื่อปิดบังการโกหกครั้งที่แล้วแล้วปิดบังการโกหกครั้งนี้มันก็ต้องโกหกไปตลอดเพราะว่ามันไม่ได้เป็นประสบการณ์ที่ได้ทำจริงๆแม้กระทั่งเราทำสิ่งที่ถูกนะครับบางครั้งเรายังลืมเลยนะแต่ถ้าคนที่โกหกหรือว่าคำพูดคนมุสาเนี่ยรับรองได้นะครับมันพูดได้ไม่กี่ครั้งมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เลยหนุนใจเราเอาละต่อไปนะครับผมก็จะมาบอกวิธีการที่จะดูสังเกตคำพูดการแยกแยะนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับเราต้องสังเกตว่าคนคนนั้นเนี่ยเขากำลังพูดเล่นหรือพูดจริงคือบางคนนี่ก็ชีวิตจริงจังเกินไปพูดเล่นก็ไม่ได้นะครับอ่าเครียดพี่น้องเราเป็นมนุษย์อ่ะมันต้องมีอารมณ์สนุกมีอารมณ์ร่าเริงนะครับมันมีพูดเล่นพูดจริงก็อย่าไปเครียดเกินไปนะครับคนพูดเล่นนะครับก็โอ้เคยนี่คือเขาพูดเล่นแต่บางคนมันจริงจังเกินไปนะครับคนก็พูดเล่นนะครับเราก็ไป คิดเป็นจริงเป็นจังนะครับ ว่าพูดจริงเนี่ยอ่าอันนี้ก็อย่าเป็นคนคิดมาก แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือคนพูดก็เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องรู้ด้วยว่าเอ๊ะช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงพูดเล่น หรือช่วงที่ควรจะพูดจริง เพราะว่าเวลาเขาจริงจังนะครับ คุณก็ไปพูดเล่นขึ้นมานะครับ มันก็ดูเหมือนจริงเนี่ย อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง ก็หมายความว่าถ้าจะพูดเล่นก็ควรพูดอ่าให้มีสัญญาณนิดหน่อยว่า อันนี้นะเป็นมุกนะ <laughs> เป็นการพูดเล่นนะ เพราะว่าผู้สอนเองไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะครับ ว่าต้องโอ้โหจริงจังทุกเรื่องนะครับ พี่น้องชีวิตมันก็มีปัญหามากอยู่แล้ว เรื่องเครียดๆมันก็มากอยู่แล้ว ทั้งการงานการเงินสุขภาพ คนรอบข้างสังคมนะครับ ก็อย่าไปเครียดเกินไปอ่ะ เขาพูดเล่นแล้วก็ต้องสังเกตนะครับว่านี่คือการพูดเล่นไม่ต้องไปคิดมากนะแล้วก็อย่าไปเป็นจริงเป็นจังก็ต้องดูให้ดีนะครับ แต่คนพูดก็ต้องดูจังหวะด้วย เพราะว่าคนบางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่จริงจังทุกเรื่องนะครับ เขาไม่ค่อยพูดเล่น ไม่ชอบคนพูดเล่น ก็อย่าไปพูดกับเขานะวิธีที่สองนะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับว่าเวลาคนพูดเนี่ยนะบางครั้งนะเขาพูดเล่น แต่เขาก็พูดอย่างมีนัยยะโอ้อันนี้ต้องสังเกตให้ได้เลยนะครับ ที่บอกนี้ก็เพราะว่าบางคนดูเหมือนเขาพูดเล่นๆนะแต่เขากำลังเตือนไกลๆนะครับ แล้วก็ต้องสังเกตด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพูดตรงเราก็อาจรับไม่ได้ เขาก็พูดในเชิงพูดเล่นๆเป็นการเตือนไกลๆเราก็ต้องสังเกตว่าเออนี่เป็นการพูดเตือนนิดๆนะเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็อย่า มองข้ามไป เพราะผมเห็นผู้ใหญ่หลายท่าน พูดทีเล่นทีจริง แต่เป็นการเตือนไกลๆเขาพูดเล่นน่ะแต่เขาเตือนไกลๆอ่ะก็แบบเป็นผู้ใหญ่อ่ะที่คอยเตือนเราอ่ะเออทีเล่นทีจริงอ่ะเราก็ต้องเอามาคิด เพราะบางครั้งเนี่ยเขาจะเตือนตรงๆเขาคงจะเกรงใจ หรือว่าเขาก็ไม่อยากให้บรรยากาศมันเสียเราก็ต้องอ้าวเราจับประเด็นได้แล้วว่าเขากำลังเตือนเรามากกว่านะครับ พี่น้องฟังให้ดีนะ ไม่ใช่ทุกคนจะพูดออกมาตรงๆและคนจะรับได้ เพราะบางคนเนี่ยพูดตรงนะครับเขาจะเครียดแล้วก็รู้สึกว่าด้อยค่าต่ำต้อยไม่มีคุณค่าเลย ก็จึงต้องมีการพูดทีเล่นทีจริงเพื่อเตือนไกลๆเนี่ยอันนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับวิธีที่สามนะครับ ก็ต้องสังเกตด้วยว่าบางคนเนี่ยเขา ดูเหมือนพูดจริงพูดจังนะครับ เป็นนิสัยนะ แล้วก็จึงทำให้กลายเป็นคนที่เครียดไปเลยอ่าเราก็อย่าไปจริงจังกับเขา ก็ย่องยอมรับว่าผู้สอนก็มีประสบการณ์กับคนหลายคนนะครับ คือเขาเป็นคนจริงจังไปทุกเรื่องเลยนะครับ จนเป็นนิสัย แล้วก็เราก็อย่าไปเครียดกับเขานะเพราะว่าหน้าตา เขาก็จะไม่ยิ้ม เขาก็จะเป็นคนยิ้มยากมากนะครับ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่จริงจังไปทุกเรื่องเนี่ย ซึ่งบางครั้งเราอยู่ด้วย เราก็ต้องผ่อนคลายนะครับ เพราะว่านี่คือนิสัยของเขา เราจะไม่พูดเล่นเลยนะครับ ทุกอย่างล้วนแต่จริงนะ ดังนั้นเราก็ต้องสังเกตคนแบบนี้ด้วยว่าเขาเป็นคนจริงจังไปทุกเรื่องเลยนะ อาจจะเป็นคนเครียดไปด้วยซ้ำ เราก็ผ่อนคลายไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไป ตำหนิ เพราะบางครั้งพี่น้องรู้ไหมครับว่า เจอคนแบบนี้บางคนนะ นิสัยดีมากเลย คือเนื่องจากว่าเขาเป็นคนจริงจังทุกเรื่องนะครับ ไม่พูดเล่น เป็นคนพูดจริง เป็นคนตรงนะฮะ แต่เขาก็ดีนะครับ เขาก็ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม หรือเขาก็ไม่ได้มีทริกกี้นะครับ เขาเป็นคนที่จริงใจไปเลยนะครับนะแต่เขาอาจจะมีจุดที่เรารู้สึกกังวล เพราะว่าอยู่กับคนที่มันเครียดเกินไป แล้วบางครั้งเนี่ยเครียดจริงจังแม้กระทั่งคำพูดเล่นของเราด้วย เพราะเขาเป็นคนแบบนั้นนะฮะอ่าอันนี้ก็ต้องดูสังเกตคนประเภทที่สามนี้นะครับ เพราะว่าคนจริงจังเกินไปนะครับ แล้วก็คนประเภทที่สี่นะครับ โอ้พี่น้อง อันนี้เนี่ยต้องระวังนะครับ เขาเรียกว่าคนคะนองปาก คนคะนองปากหมายความว่าถ้าเขาไม่ได้พูดเล่น เขาไม่ได้พูดแซว เขาไม่ได้พูดประชดเหน็บแนมเนี่ย เขาจะไม่มีความสุข มันก็มีคนอีกประเภทหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับคนจริงจัง คือพูดเล่นไปทุกเรื่องเลยนะครับ แต่ว่าคนแบบเนี้ยมันจะมีจุดอ่อนด้วย บางครั้งก็แซวไม่เป็นเรื่อง พูดทำให้ผู้อื่นอาย อันนี้เราต้องหนักแน่นมั่นคงแล้ว ถ้าเจอคนแบบนี้ อาจารย์ก็เจอมาเยอะคนประเภทที่แบบเล่นไปทุกเรื่องนะครับ แล้วก็พูดแทรกไปทุกเรื่อง แล้วก็แซวทุกเรื่อง ทำให้คนอื่นอาย เป็นการคะนองปากอ่ะ และยิ่งเห็นคนอื่นอาย ยิ่งเห็นคนอื่นที่แบบหงอ เขาก็ยิ่งพูดยิ่งทำนะครับ อันนี้ก็ต้องหาผู้ใหญ่มาเตือนเขา แต่มีอย่างเดียวนะครับ ต้องมีคนที่รักเขา มีคนที่สามารถกอดเม่นได้นะครับ คอยอยู่ข้างๆ แล้วคอยกระทุ้งเตือนว่า เอ้ย อันนี้ น้อยๆลงหน่อย บางครั้งเราต้องเป็นคนกลางนะครับ คนรับฟังว่าเมื่อกี้เขาเป็นคนพูดเล่นนะ เขาเป็นคนพูดประชดอยู่เสมอ เหน็บอยู่เสมอเนี่ย จริงๆใจเขาไม่มีอะไรหรอก อาจารย์ก็เจอเขาแบบนี้นะครับ ที่แบบ เวลาพูดนี่พูดเพราะไม่ได้เลยนะครับ เหน็บนิดเหน็บหน่อยประชดนิดประชดหน่อยนะครับ แต่ว่าใจจริงเขาไม่มีอะไรนะครับ เราก็อย่าไปซีเรียส เพราะถ้าหากว่าเราไปซีเรียสเนี่ย เราก็ตกอยู่ภายใต้เป็นทาสของเขาแล้ว เพราะว่าการสนุกของเขากับการเป็นความทุกข์ของเราอ่ะ ดังนั้นเราต้องอยู่เหนือเขานะครับ ไม่สนใจนะ เราต้องแยกแยะออก รู้จักคนเนี่ยเขาเรียกว่ารู้จักคน เพราะว่าคนประเภทที่สามผมบอกได้ว่าเป็นคนจริงจังทุกเรื่องนะครับ อ่ะโอเค อย่าไปซีเรียสกับเขา ปล่อยวาง ปล่อยวางนะ แต่คนประเภทที่สี่เป็นคนที่คะนองปากนะครับ ประชดประชันในทุกเรื่องเลย ปล่อยวาง ปล่อยวาง ในโลกนี้เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเติบโตพอที่จะปล่อยวางมองข้ามและเข้าใจเขา เอามาดูต่อไปนะครับ วิธีที่ห้านะครับ เวลาเราฟังคนพูดเนี่ย เราก็ต้องดูนะครับว่าคนที่พูดนั้นเนี่ย เขามี ประสบการณ์จริง หรือว่าเขาได้ยินคนเล่ามา อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์จริงเขาเล่านะครับอ่าแต่บางคนเนี่ยเขาได้ยินมาแล้วก็ต้องแยกแยะให้ออก อย่าไปเชื่อหมดทุกอย่าง คือบางคนนี่นะเชื่อหมดทุกอย่างนะครับ ไม่เช็คข่าวหรือว่าไม่ตรวจสอบแบบก็เล่าต่อผิด หรือว่าเราก็เลยเข้าใจผิด เพราะเราไม่เช็ค ต้องดูนะครับว่าคนเล่าเนี่ยเขาได้ยินมา หรือเขาคิดว่า หรือเขาอยู่ในเหตุการณ์ อันนี้ก็ต้องดู ถ้าดีที่สุดนะครับ เราไปถามคนที่เป็นเจ้าของเรื่องดีที่สุดเลย แล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าเราจะได้ไม่เล่าผิดต่อไปหรือว่าไม่วิเคราะห์ผิด อันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าเวลาเราจะฟังสักเรื่องหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องฟังคนพูดเนี่ยเขาอยู่ในคนประเภทไหน วิธีที่หกนะครับ เราก็ต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ เรื่องที่เขาพูดเนี่ยเราต้องถาม หรือเราต้องฟังว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นอดีตหรือปัจจุบันหรือว่ามันกำลังคาดคะเนอนาคต เพราะบางครั้งเนี่ยเราคุยกันในบนบริบทพื้นฐานต่างกันนะครับ ว่าการบางครั้งเราฟังเรื่องอดีตมานะครับ แต่เรายังไม่รู้อัปเดตปัจจุบันเนี่ยก็มีบางท่านก็แนะนำว่าเอ๊ะแต่ปัจจุบันไม่แบบนี้นะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราอย่ายึดข้อมูลเลยเดียวว่าก็มันเป็นแบบเนี้ยเราต้องฟังคนอื่นด้วย เพราะว่าบางเรื่องที่เรารู้เนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วนะครับ เราต้องฟังว่าปัจจุบันเป็นอย่างไร แต่ก็อย่าไปฟังคนที่คาดคะเนว่าอนาคตอันนั้นยังไม่เกิดขึ้น เอาปัจจุบันก่อนนะเอาความจริงก่อน นี่สำคัญ เพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เช็คเลยนะครับ เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยก็จะทำให้เราพลาดตัดสินใจพลาดเนี่ยฟังคำพูดเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าชั่งน้ำหนักว่ามันอยู่ในวาระไหน และวิธีที่เจ็ดนะครับแล้วก็ต้องดูเนื้อหานะครับ ว่าเขากำลังสื่ออะไร ผมชอบ Watchman Nee นะซึ่งผมได้คุยประจำอยู่แล้วว่า เวลาเราฟังคนพูดเนี่ยต้องฟังสามภาษา ภาษาที่หนึ่งเขาเรียกว่าภาษาพูดเนี่ยน้ำเสียงที่เขาพูดเป็นอย่างไร ภาษาที่สองก็คือภาษาใจนะครับ ภาษาที่สามคือภาษากาย มันสอดคล้อง แต่สิ่งที่ยากคือภาษาใจเราต้องอ่านใจคนให้ได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราจะให้ของคนคนหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าคนนั้นเขาจำเป็นต้องมีสิ่งสิ่งนี้นะฮะ แต่โดยมารยาทเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ก่อน เนี่ยภาษาใจ เราอาจจะให้ของปุ๊บเขาบอกว่าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะความเกรงใจ แต่ใจเขาเนี่ยต้องการนะครับ เพราะว่าเขาจำเป็นจริงๆ ดังนั้นเราก็อย่าซื่อจนเกินไปนะ เขาบอกไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไรก็ไม่เอาแล้วกัน ไม่ต้องให้นะเนี่ยคือไม่ใช่นะครับ คุณต้องรู้ภาษาใจอ่านใจคนให้ได้ และต้องเข้าใจตรงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ฝรั่งจะพูดตรง ไม่ใช่ไม่เอา แต่คนไทยเนี่ยมีคำว่ามารยาทหรือความเกรงใจก็จะบอกไม่ไว้ก่อน ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินตรงคำพูดนั้น ต้องดูความเป็นจริงว่าใจเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะสถานการณ์เขาเป็นอย่างไร อันนี้ก็ต้องรู้วิธีตีความให้ได้นะครับ ในภาษา ที่เขากำลังสื่อนะแล้วก็มาดูนะครับวิธีที่แปดนะครับวิธีที่แปดนั้นเราก็ต้องมาดูนะครับว่าเจตนาจริงๆของผู้พูดนั้นนะครับเขาต้องการจะสื่ออะไรกันแน่พี่น้องเคยมีประสบการณ์ไหมครับคนจะพูดเรื่องหนึ่งเนี่ยแต่ไปอ้อมอีกเรื่องหนึ่งอ่าหรือว่าคนจะพูดเรื่องหนึ่งไปยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งซึ่งบางคนเป็นคนขี้รำคาญใช่ไหมก็บอกว่าคุณก็พูดตรงๆมาสิแต่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบางคนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนขี้เกรงใจหรือเขาเป็นคนที่ไม่กล้านะครับก็อ้อมไปอ้อมมานะครับเราก็ต้องใจเย็นฟังเจตนาของเขานั่นน่ะคือเรื่องอะไรเขาต้องการที่จะให้เรารู้เรื่องอะไรอันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องใช้ประสบการณ์และเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ถึงเจตนาของผู้พูดเอาละเมื่อผมพูดถึงเรื่องว่าเราก็รับฟังการพูดแล้วนะครับต่อไปผมก็จะมาสอนเรานะครับว่าถ้าเราจะพูดเนี่ยเราควรจะพูดอย่างไรเพราะว่าการพูดออกไปเนี่ยมันยังจะง่ายกว่าการรับเพราะบางครั้งเรารับเนี่ยมันต้องดูทั้งเจตนาดูทั้งท่าทีดูทั้งบุคลิกดูทั้งนิสัยดูทั้งบริบทดูทั้งเวลานะครับแต่ถ้าเราจะพูดนะครับอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราต้องมีนะครับหนุนใจเลยนะครับพี่น้องผู้สอนเนี่ยมีประสบการณ์หนึ่งคือเรื่องน้ำเสียงอันนี้น้ำเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะเรื่องแต่ละเรื่องนั้นน้ำเสียงการพูดนั้นบ่งบอกถึงความจริงใจแล้วก็อารมณ์ด้วยนะครับน้ำเสียงที่พูดมันแสดงถึงการที่เขาสื่ออารมณ์มาเช่นนะครับบางคนเนี่ยอารมณ์โกรธมันก็จะมีน้ำเสียงหนึ่งหรือบางคนนะครับเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจหรือบางคนเนี่ยอยากเอาชนะก็เป็นอีกน้ำเสียงหนึ่งแต่สำหรับเราทั้งหลายที่เป็นคนพูดเนี่ยผมกำลังเสนอว่าให้เราพูดน้ำเสียงนะครับผมให้คำพูดหนึ่งค่ะอันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์มันเกิดขึ้นตอนอายุมากแหละก็คือเต็มไปด้วยความเมตตาแล้วก็ความชื่นชมพี่น้องรู้ไหมครับว่ามนุษย์เรานี่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ในโลกนี้นะลองคิดภาพตามผมนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามาคิดได้ตอนอายุมากเมื่อเราเห็นคนทั้งหลายได้หัวเราะได้มีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยนะเราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่สร้างมนุษย์มานะครับขอให้ท่านเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนทำให้คนอื่นมีความสุขเวลาพูดนะครับขอให้มีน้ำเสียงที่จริงใจแล้วก็มีความเมตตามีความกรุณาไปด้วยนะถึงแม้ว่าบางครั้งจะอารมณ์ไม่ดีรับไม่ได้หรือโกรธเนี่ยแต่ถ้าเราตอบโต้ไปทางน้ำเสียงที่เมตตากรุณาเนี่ยมันจะลดความก้าวร้าวหรือลดความเย่อหยิ่งหรือว่าลดความโกรธอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ด้วยจึงมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าคำพูดที่อ่อนหวานเนี่ยจะลดความก้าวร้าวของผู้อื่นได้สิ่งที่สองนะครับก็อยากจะหนุนใจเรานะครับเวลาพูดเนี่ยอันนี้ผมพูดประจำเลยนะครับให้ถูกคนถูกเวลา นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถูกเรื่องด้วย จากประสบการณ์ชีวิตก็คือว่าบางเรื่องเนี่ยคนแบบนี้อย่าเล่า บางเรื่องเนี่ยคนแบบนี้อย่าพูด เขาอาจจะคิดมากไป หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ปากเสียนะครับ ไปเล่าต่อ หรือเขาอาจจะเติมแต่งเข้าไป เอาเป็นคนคิดมาก แต่บางเรื่องเนี่ยเขารับได้ ต้องดูว่าเขารับได้ขนาดไหน เพราะบางคนเนี่ยพูดเล่นก็คิดเป็นเรื่องจริง พูดจริงก็เครียดจนเกินไป ดังนั้นต้องพูดให้ถูกคนถูกเรื่องถูกเวลา แล้วก็สิ่งที่สามนะครับ ถ้าหากว่าเราจะพูดนะขอให้พูดที่มีความชัดเจนอย่าคลุมเครือ หรือเป็นคำพูดที่จริงใจ เป็นคำพูดที่ปรุงด้วยเกลือที่มีรสด้วย มันมีประเด็นแบบนี้ บางคนเนี่ยพูดจริง แต่ไม่ปรุงด้วยเกลือ คำว่าปรุงด้วยเกลือหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ย คนเวลาทานอาหารนะครับ ในศตวรรษที่หนึ่งเนี่ย เกลือมีค่ามากเลย เขาก็จะเอาเกลือปรุงอาหารให้มันอร่อย ก็หมายความว่าเราต้องปรุงด้วยเกลือที่มีรสด้วยนะ คือมีสำนวน มีศิลปะ เขาเรียกว่าการพูดเนี่ยคือศาสตร์นะครับ แต่การสื่อไปเนี่ยคือศิลป์ ต้องมีศิลปะในการพูด พูดชัดเจน พูดตรงประเด็น ด้วยความจริงใจแต่มีศิลปะทำให้คนสามารถรับได้นะครับ และสิ่งที่สี่ที่ต้องระวังนะครับ เวลาเราพูดเนี่ย ขอหนุนใจพี่น้องนะครับ ก็คือถ้าพูดดีไม่ได้ไม่ต้องพูดดีกว่า เพราะว่าเมื่อเราพูดไม่ดีบรรยากาศมันก็เสียนะครับ และเราก็ถูกมองภาพว่าอยู่คนที่มันพูดลบตลอดนะครับ นอกแต่เรื่องลบไม่มีอะไรดีเลยหรือ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับ เวลาเราพูดก็อยากจะสอนพี่น้องนะครับว่าระวังอย่าคะนองปาก แล้วก็อย่าอวดตัวเอง จงชื่นชมผู้อื่น ผมจึงพูดเสมอนะครับ แม็กซ์เวลล์นะครับ เขาพูดเสมอว่าถ้าหากว่าเราอยู่กับใครสักคนเนี่ย ถ้าเขาพูดและทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเนี่ยมันมีค่า แต่ถ้าเขาพูดและทำให้เรารู้สึกว่าด้อยลงเนี่ย อันนี้ไม่ดีนะ แล้วต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกมีคุณค่า อย่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเขาด้อยลง เพราะมันเกิดขึ้นจากคำพูดหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยหนุนใจพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ